สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับเด็กดีที่น่าคบนะครับ วันนี้ก็คือน้องเดลต้านะครับ ไปทำความรู้จักกันเลยครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายสุพนัสสุจริต ชื่อเล่นเดลต้า อาชีพในฝันอยากเป็นตำรวจนะครับ
ได้ข่าวว่าเดลต้ามีผลการเรียนที่สูงที่สุดของห้องสามทับห้านะครับ มีวิธีการเรียนหนังสือยังไงบ้างครับ
ก็อันดับแรกครับ ตั้งใจเรียน เข้าชั้นเรียนตลอด แล้วก็ส่งงานทุกครั้งครับ
ทีนี้นะครับอยากให้ฝากอะไรถึงน้องๆมหนึ่งมสองครับในเรื่องการเรียนหนังสือบ้างครับ
อยากให้น้องๆม หนึ่ง ม สองนะครับ ตั้งใจเรียน แล้วก็เข้าคาบเรียนทุกทุกครั้งนะครับ ขอบคุณครับ
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่กับเด็กดีที่น่าคบคนต่อไปครับ สวัสดีครับ